ครั้งแรกกับการยกย้ายออกมาค้าแข้งนอกประเทศ และความฝันแรกที่เป็นจริงกับฟุตบอลไทยลีก พุททะวง สังวิไล แบ็กซ้ายทีมชาติลาว พร้อมแล้วสำหรับการออกมาตะลุยหมุดหมายที่เขาได้วางเอาไว้ แน่นอนว่านี่คือก้าวสำคัญของดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ในการออกจากบ้านเกิดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เรียนรู้และยกระดับฝีเท้าไปอีกขั้น ว่าแล้วเพื่อที่จะให้แฟนบอลทัพเดอะแรบบิทรู้จักชายผู้นี้ให้มากขึ้น และนี่คือ ห้า เรื่องราวลับๆ แบบฉบับ พุททะวง สังวิไล แนวรับคนใหม่แห่งถิ่น ทรู บี จี สเตเดียม พินพอยต์คุณพ่อคอยผลักดัน ไม่แปลกถ้าคุณในวันนั้นที่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา จะยังไม่รู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร เช่นเดียวกับเจ้าต้น หนุ่มน้อยจากปากเซ เมืองตอนใต้ของประเทศลาว ที่ยอมรับแบบตรงๆเลยว่า อาชีพนักฟุตบอลไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ในห้วงเวลาดังกล่าว ช่วงแรกๆ ผมไม่ได้รู้สึกชอบ หรือสนใจกีฬาชนิดนี้เท่าไหร่ พูดตรงๆเลยว่าไม่ได้นึกถึง ไม่ได้มีความคิดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเลย แต่เพราะคุณพ่อที่เป็นคนคอยผลักดันทำให้เป็นจุดหักเหของชีวิต ก่อนมุ่งหน้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอย่างเต็มตัว เพราะคุณพ่อเป็นคนคอยผลักดัน ช่วงนั้นผมเรียนอยู่ชั้นประถม ซึ่งด้วยการที่พ่อพาไปเตะบอลด้วย พาไปแทบทุกวัน และพอได้ไปบ่อยๆก็เริ่มได้ซึมซับกับบรรยากาศมากขึ้น ซึ่งในวัยนั้นแค่ต้องการเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆเท่านั้นเอง ซึ่งพอมานึกย้อนในวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ จะไปทำอาชีพอะไรในตอนนี้ หรือบางทีอาจจะทำตามครอบครัวคือการได้เป็นทหาร ไทยลีกคือความฝัน ผมติดตามไทยลีกมาตั้งแต่เด็กๆ ใช่ไทยลีกคือความฝันของผม ผมอยากมาลงเล่นที่นี่ เจ้าต้นยอมรับว่าการได้ย้ายมาเล่นในศึกไทยลีก คือหนึ่งในหมุดหมายลำดับแรกของชีวิตนักฟุตบอลในตอนนี้ ส่วนหนึ่งเพราะเคยเห็นรุ่นพี่ยกย้ายมาว่าลวดลายหลายคน ไม่ว่าจะเป็นพุทธไซโคเจริญ หรือสุขพรวงเชียงคำ มันเลยกลายเป็นหนึ่งในลีกที่เขาอยากจะมาพัฒนาและยกระดับตัวเองไปอีกขั้น ซึ่งพุดทะวงก็ได้บอกอีกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับรุ่นพี่ และได้รับคำแนะนำในการมาใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนาม พร้อมด้วยกำลังใจที่มีมอบให้ในการออกมาพิสูจน์ตัวเองนอกประเทศบ้านเกิดครั้งแรก ไอดอลเท้าซ้าย บนโลกใบนี้มีนักฟุตบอลชื่อดังมากมายที่ใช้เท้าซ้ายได้อย่างอัจฉริยะ แต่ถ้าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หนึ่งในคนที่แฟนบอลทั่วโลกยอมโค้งหัวคารวะ ในความเก่งกาจคงหนีไม่พ้นลิโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์จากอาร์เจนตินา ผู้กวาดความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมาย ซึ่งด้วยการเล่นทางฝั่งซ้าย บวกเท้าซ้ายเป็นข้างที่ถนัดทำให้พุดทะวง สังวิไลเลยยกให้เมสซี่คือไอดอล และจุดที่เจ้าต้นยกย่องในตัวผู้ชายคนนี้คือ ทักษะการเลี้ยงบอล ความพิเศษของเท้าซ้ายที่ถูกยกย่องว่าเป็น GOAT แห่งโลกฟุตบอล สามารถเปลี่ยนแปลงบางจังหวะจากยากๆให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้ ที่มาของหมายเลข สามสิบสาม นักฟุตบอลหลายคนมักจะมีเลขนำโชค หรือสาเหตุของการเลือกตัวเลขบนหลังเสื้อ ซึ่งกับพุดทะวง สังวิไล เจ้าตัวเลือกหมายเลข สามสิบสาม ในการลงสนามให้กับทัพเดอะแรบบิทในฤดูกาลที่กำลังจะถึง เหตุผลง่ายๆของเรื่องนี้คือ หมายเลขแรกที่เจ้าตัวถูกส่งมอบให้ตั้งแต่ย้ายเข้าไปสู่อะคาเดมี่ของสโมสรเอสตรา เอฟ ซี ส่วนกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยความที่หมายเลข สาม มีเจ้าตัวจับจองไว้แล้วทำให้เจ้าตัวเลยจัดการเบิ้ลเลข สาม มาอีกตัวในการโชว์ผลงานที่เมืองไทย นอกจากนี้เลข สาม บนแผ่นหลังยังเป็นหมายเลขแรกที่เจ้าตัวได้ลงสนามรับใช้ทีมชาติลาว เพราะมาจากการถูกโค้ชเลือกให้ในขณะนั้น คำนิยามให้ตัวเอง เท้าซ้ายฉังฝัน คือคำนิยามที่เจ้าตัวนิยามให้ตัวเองในการต่อสู้บนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งความหมายก็ตรงตัวจากที่พูด เพราะเขาใช้เท้าซ้ายข้างถนัด ในการเดินตามความฝัน เพื่อไปสู่จุดหมายที่ตัวเองได้วางเอาไว้ อีกสิ่งที่พุดทะวง สังวิไลได้บอกเอาไว้คือ เขาต้องการเป็นตัวของตัวเอง ไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ว่าจะมีแฟนบอลตั้งฉายาว่าคือร่างโคลนนิ่งของนักเตะดังคนอื่นทั้งในไทยหรือต่างประเทศ เพราะไม่ว่าด้วยเหตุผลใด พุดทะวงศ์ก็คือพุดทะวงศ์ผู้ใช้เท้าซ้ายต่อเติมความฝันบนเส้นทางสายนักฟุตบอลอาชีพ